พวกเดียวกัน
พวกเดียวกัน
อ๋อนนเจ้าทรัพย์
ไม่รู้ดิ
นี่เพื่อกะฆ่ากูเลยเนี่ย
กะตีให้ดิ้นเลยอ่ะ
เนี่ยงั้นไม่ต้องซ้อมไปซ้อมกลางทาง
เดินไปซ้อมไปนะ
ซ้อมไป
เอาไงก็เอาไป
เราต้องมีชื่อด้วย
มีชื่อ
โอเคโอเค
คุณโจต้องมีชื่อ
ต้องมีชื่อใช่ไหมพ่อเป็นหัวหน้า
ครับผม
พ่อต้องชื่อคุณโจรโรทัน
ฉันมีนามว่าลันโท
กูกระบองโตโตตีหัวโลทัน
ตีทำไม
เอามันจะได้เข้าจังหวะ
ไปเลยไปตอบกันไม่จิตดานตีจังเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนงานไปก่อนนะไอ้สองตัวนี่เจอกัน ไปเร็วลูกมาเร็วมาลูกมาเร็ว
และก็เพื่อแผนการนี้เองที่คุณรุ่ง ต้องเอาพระพุทธรูป
อ้าวเฮ้ย
ทำไปส่ง
อ้าวไงเทพสบายดี
สบายดีไปไหนกันล่ะ
มะนาวขายได้ไหมล่ะ
มะนาวพอได้
สวัสดี
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
กูบอกแล้วแถวเนี้ยก็ปลูกมะนาวมึงอย่ามาขาย
เฮ้ยเดี๋ยว มึงยังไงเนี่ย
ทำไม
มึงมานี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
มึงยกมือทักทายมึงรู้จักไหมว่าใครอ่ะ
รู้จัก
ใครอ่ะ
ไอ้เทพ
ไม่ใช่
สมบูรณ์
สมบูรณ์
ไอ้บูรณ์ไอ้บูรณ์
สมบูรณ์อะไร
ชื่อจริง
ชื่อสมบูรณ์
ชื่อบูรณ์อะไร
แย้มสี
เนี่ยชื่อจริงมันสมบูรณ์แย้มหี
เฮ้ย แย้มสี
ไอ้กูไม่มีฟันตะล่อมก็เอาเหี้ยอะไรเนี่ยสมบูรณ์แย้มหี
แย้มสีว่าสมบูรณ์แย้มสีถาวรแย้มสีอัศวินแย้มสี
อ๋ออัศวินสมบูรณ์ถาวรแย้มหี
แย้มสีสิพ่อ
แย้มสีสิลูก
แย้มเยอะไหม
แย้มเยอะ
สมบูรณ์แย้มหีเยอะ
วะทีหลังไปใส่ฟันปลอมด้วยเลยนะ
เอาใครพอ
เนี่ยขุนลุง
ฮะ
ที่เราจะมาพุทธรูปทองคำมาลูก
เหรอ แล้วเอาไง
เอางี้ไอ้น้อย เอ็งท่าทางนั้น เยี่ยมโหดมีหลักการ
โอเค
ไปเลย ไปขู่ให้มันกลัว
ขู่เลย
ไป
ขู่มันต้องให้นะ
ไปเลยลูก
เอาดาบเอา
ไปลูก
เอาไงก็เอากันวะ
มึงดูไว้ดูลูกกูไว้
สู้สิวะ
มาดูความโหดของเขา
พ่อ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
พ่อ เฮ้ยไม่เห็นให้อะพ่อ
ลองขู่อีกเที่ยว
อีกเที่ยวอีกเที่ยวอีกเที่ยว
พ่อ
จะเป็นอะไรพ่อ
มึงหนีทำไม
หมาจะกัด
ไม่ใช่หมารับรางวัลด้วยของใครครับ
ของใครโอ้ของเขากูไปมึงไปขู่ไง
ก็ขู่แล้วมันไม่เห็นให้เลยอะ
ไม่ใช่ขู่อย่างนี้
เหรอ
ขู่แบบว่าดูพูดดุดุเงี้ยมึงใช้ไม่ได้เลย
ครับผม
นี่มึงดูนี่นี่มึงดูนี่ ไปชี้มัน
ไปจี้เหรอได้เลย พอหนุ่มมานี่สิ
โอ้โหเรียก
อย่างนี้ค่อยชั่วเรียกพ่อหนุ่ม
มานี่
โอ้โหเรียก
ดีมาก
มึงอะไม่ต้องมาไอ้ไม่ใช่พ่อมานี่
มึงจะเอาเหี้ยอะไรสักอย่างไหมเนี่ย
มานี่มานี่นั่งก่อนนั่งก่อน
ทำไมล่ะ
เอานิ้วมาเอานิ้วมา
กินข้าวต้มกันเถอะ
เอามาที่กำลังหิว
อุ้ย ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ก็นี่ของเจ๊พรนี่ของเจ๊ติ๋มนี่ของกูคนละมัด
นี่มีสามมัดมึงยังแบ่งสามบ้านเลยเหรอเนี่ย
โอ้ก็กูพี่น้องไม่
โอ้รักพี่รักน้องจังเลยแบ่งกันหมดแน่คน
โอ้
รัก
อื่นได้หมดแน่
เออ
กูไม่ได้คนเดียว มานี่เอานิ้วมานิ้วมา
นะ นายเฮียมึงจะไปเคารพ
เอานิ้วมาพ่อ
ทำไม
เอานิ้วมา อะไรนะพ่ออะไรนะ
จี้
จำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้อง
โอ้โห ต้องถีบอย่างนี้มึงอะไรเนี่ย
มาจี้ผมทำไมเนี่ย
แล้วไม่ใช่จำจีมะเขือเปอ
เอาก็พ่อบอกให้ไม่จี้ผมก็จี้แล้วเนี่ย
โอ้โหมึงนี่พอกันเลยสองคนเนี่ย
เอ้าใครจะไปรู้ล่ะ
เอายังไง
ได้ดูกู ดูพ่อนะ
ครับ
ดูเอาไว้ดูเอาไว้
ก่อนที่จะไม่ได้ดู
อ้าวผมจะไปไหนพ่อ
เพราะว่ามึงจะตายแล้ว
ผมไม่ตาย นี่ดู
พวกเกิดนี้มาไม่ดีแน่
หยุดนะ นี่คือการปล้น ข้าพเจ้าเป็นคุณโจร เป็นผู้นำ
ไอ้โจร
เออ
มึงบอกมามึงชื่ออะไร
คุณโจรโรพัน
ฮะ
ฉันมีนามว่าลันโท
กูกระบองโตโตตีหัวโลทัน
ตีอีกแล้วเนี่ย
มึงไอ้โรมัน
ฮะ
ไอ้โรมัน
ไม่ใช่
แล้วอะไร
โรทันเว้ยเออ
โรทัน
ฉันลันโท
มึงลันโท
กระบองโตโตตีหัวโลทัน
อีกแล้ว
ไอ้โรมัน ไอ้โลกัน
เดี๋ยวโทษนะเอามีดลงจะแทงนะ
ทำไม
ไม่เคยดีเท่าไหร่ดวงไม่เคยดีว่ะ
คุณโจรโรทัน คุณโจรโรทันโรทัน
ฉันเนี่ยไม่นามว่าลันโท
ลันโท
ลันโท
ทำไม
กระบองโตโตตีหัวโลทัน
ยังไงเนี่ย
เอาทำไมมันได้คล้องกันครับ
ไอ้โจรโรทัน
เออ
หลีกไปนะ นี่คือ ของสำคัญ
พระพุทธรูปทองคำใครอยากได้
นี่เราคือทหารของทางการหากแม้จะขัดขืนแล้วก็ตายแน่ๆ
ถ้าให้พุทธรูปทองคำมากูจะปล่อยมึง
ได้เลย
ถ้าไม่ให้กูจะฝังมือในกลางป่าเนี่ย
ไม่มีทาง
ลายวะ
มา
ไอ้สารเลวมึงอย่าได้หวังเลย
และแล้วการดักปล้นพระพุทธรูปทองคำก็เกิดขึ้น
อย่า ไม่
เฮ้ยพ่อ
เอามา
เอาไอ้ชีพเอ้ย
ไปคืนมาทำไมเล่า
เฮ้ย ไม่อย่า เอาละมาเอาละมา
ไอ้เวรเอ้ย
โอ้
ไม่
ไปคืนมา
อย่า
ได้แล้วได้แล้ว
เอาละมา
ได้แล้วได้แล้ว
เอาละมาเอาละมา
โอ้ย ดูเขาเล่นดูเขาเล่น
อะไรเหรอ
เอากราบพุทธรูปทองคำ
หยิบไปหน่อยจ้ะ เยี่ยมไปเลย
ชิบหายแย่งกันจริงๆ
อากาศอะไรเนี่ยพ่อ
กราบอะไรมันกราบอะไร พุทธรูปทองคำเหรอ
พระพุทธรูปทองคำเหรอ
กูอยากเห็นรูปร่างเป็นไงวะ
โอ้อยากเห็นมานานแล้ว
เออ
ตั้งแต่เล็ก
สาธุ มันจะสวยขนาดไหน
พ่อ อะไรอะพ่อ
พุทธรูป ยากระดูก
เอา
พุทธรูปทองคำ
โอ้น้ำพุ่ง
หมดแล้ว
กินน้ำแตกเลยอะ
ทำไมทำอย่างนั้น
พระพุทธรูปทองคำเป็นไงบ้างพ่อ
มัน
เนี่ยพระพุทธรูปทองคำเหรอ ขอสัก2 สิบนะ
สองลูกไอ้บ้า เอาไงเป็นไง
เอาของเรามา ไม่ เราให้จะไม่ได้
งั้นมึงตาย
เราไม่ยอมวันนี้ตายไอ้ไปตาย
เป็นแผนการของสรศักดิ์กับลูกๆมาดักชิงพระพุทธรูปทองคำจากขุนรุ่ง แล้วก็ทำได้ซะด้วย
ช่วยแชร์
เอาไงพ่อ
ไอ้คุณลุงโดนฟันไปไม่ตายก็เล่นไม่โต มึงนำพุทธรูปทองคำกลับไปบ้านอีก3 วันพอจะตามกลับไปและเอาไปขายแบ่งกัน3ส่วนลูก
แน่นะ
โอเค
ต้องเท่ากันนะ
แผนการดำเนินด้วยดีมันยังไม่จบเพียงเท่านี้หรอก
แผนการของสรศักดิ์เป็นผลสำเร็จโดยมีลูกมือคือเจ้าช่วยกับเจ้าแชร์เป็นผู้สนับสนุน พระพุทธรูปทองคำตกไปอยู่ในมือของสรศักดิ์แล้วจะเกิดอะไรขึ้นฉากนี้พบกับท็อปนาทีพรทวี รับบทบาทเป็นสิริชัยราชาเปลี่ยนกับพระเอกลูกแหววอัศวินพรทวีนะฮะ
หมื่นนเรศได้ข่าวของคุณลุงบ้างหรือ
ขอได้ชาสงฟ้าได้โปรด หม่อมท่านสรศักดิ์ขึ้นเฝ้าพุทธเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดสรศักดิ์
เป็นคำสั่งของพระองค์ท่านให้คุณรุ่งนำพระพุทธรูปทองคำไปเป็นเครื่องบรรณาการนำเอาไปจริงแต่ไม่ได้นำไปเป็นเครื่องบรรณาการกลับไปบ้านให้พี่น้องเนี่ยเอาไปขายได้เงินกลับมาแล้วระโมกที่โกงเงินคนเดียวเกิดการต่อสู้กันขึ้นไอ้ขุนลุงโดนฟันอาการสาหัสเป็นตายเท่ากันพุทธเจ้าค่ะ
บังอาจซะยิ่งนักไอ้ขุนลุงมันอยู่ไหน
โอ้ย
ขุนลุง
เดชะ ทรงได้โปรด ขอประทานอภัยด้วยหม่อมฉันทำเสียการแล้วหม่อมฉันทำเต็มที่แล้วหม่อมฉันเดินสู่ระหว่างทางมีมหาโจรกลุ่มใหญ่มันเข้าปล้น ชิงพุทธรูปทองคำไปได้มันทำร้ายหม่อมฉันมาปางตายพระเจ้าค่ะ
หยุดมาเดี๋ยวนี้นะขุนลุง
พระองค์ท่าน
ท่านทำอะไรลงไป ยอมรับซะโดยดี
อะไร
สรศักดิ์เขาเล่ามาบอกแล้วว่าท่านนำพระพุทธรูปทองคำไปขาย
ใช่
มาสวนไม่หลงล่องหลงลอย
ไม่จริง
ฟันยับกลับมา
หม่อมฉันถูกโจร
ยอมรับเถิดนะ
สุดที่
โทษหนักจะได้กลายเป็นเบาทุเรากลายเป็นหายแผ่นดินจะหายนะเอาพุทธรูปทองคำกลับมาไปขายให้ขายบอกเดี๋ยวจะไปซื้อกลับมาจะไม่เอาโทษเจ้านะ
สรศักดิ์ เราโดนมหาโจรปล้น ท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไง ไอ้สารเลว
โอ้ย
ไอ้คุณลุงปัดซับ หน้าพระพัก มาให้ความยำเกรงกู
ทรงได้โปรด
ต่อยหน้ามองท่านต่อหน้าพระพักตร์
ฟังผมฉันด้วย
หมิ่นบรมเดชานุภาพไม่เห็นพระองค์อยู่ในสายตาพุทธเจ้าค่ะ
บอกสรศักดิ์รับคำสั่ง ปลดยศจากร่างขุนลุง
ทรงได้โปรด ฟังผมฉันก่อน
มันทำเสื่อมเสียง อารมณ์สูง หมิ่นเกียรติจอมกรุงใจกล้า เล่งนำตัวไป คุมขัง
หรือทรงได้โปรด
อยู่ในตาราง ตลอดชีวิต
พระองค์ท่าน ทรงได้โปรด
นักโทษฉกรรจ์ ครั้นอุกิจ
ฟังฉันก่อน
ให้ มึงนี้หมดสิทธิ์ ทำซา ต้องถูกขังลืมเสียแล้วไอ้ลุงเพราะมึงก่อเรื่องยุ่งอาญานำตัวมันไปจองจำตลอดชีวิต
พระองค์ท่าน
พระเจ้าค่ะ ขออภัยนะ
คงเป็นเล่ห์กล แผนการ
<laughs>
ของไอ้ทหาร ใจโหด
ช่วยไม่ได้
หมดหนทาง นั่งรันทด ต้องเสียผ้าพดงา พับผ้า ก่อนจะมีภัยขอได้ไม่เพื่อน ไปหา อุ่นเรือน สั่งลา
ให้เวลามึง5 นาที ไป และใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ
ถึงแม้จะป้องกันพระพุทธรูปทองคำด้วยชีวิต แต่เมื่อถูกชิงไปได้ก็ต้องมีโทษประหาร แต่ทรงพระเมตตาให้นำขุนลุงไปจำคุกไว้ตลอดชีวิต แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของขุนลุง
ไม่รู้ว่าพี่ขุนรุ่งจะเป็นยังไงบ้าง ป่านนี้แล้วยังไม่กลับบ้านเลย สาธุคุณพระคุณเจ้า ขอให้คุ้มครองผัวรักของฉันให้รีบกลับมา
อุ่นเรือน อุ่นเรือน
พี่ขุนรุ่ง พี่ขุนรุ่ง ทำไมพี่เครื่องยศเครื่องทรงพี่ไปไหนหมด แล้วทำไมทหารมากันมากมาย
ไม่เหลืออะไรแล้ว อุ่นเรือน
พี่ขุนรุ่ง
ลางสังหรณ์มันเกิด ตั้งแต่เธอร้องหวีดไว้ พี่ก็ใจไม่ดี ตอนนี้กลายเป็นนักโทษเสียแล้ว
พี่ขุนรุ่ง
พี่ถูกกล่าวหา ว่านำพระพุทธรูปทองคำไปฆ่าแบ่งพี่น้อง ไม่ลงตัวจะเกิดฆ่าฟันกัน ทั้งที่มหาโจรมันปล้นพี่ พระองค์รับสั่ง จำคุกตลอดชีวิต
พี่ขุนรุ่ง ไม่จริง พี่ขุนรุ่งถูกใส่ร้ายแบบนี้ เพราะฉะนั้น ฉันอุ่นเรือนผู้นี้แหละจะไปกราบทูลพระองค์ท่านบอกว่าพี่ไม่ผิด
ไม่ ไม่
ฉันจะขอชีวิตพี่
มันไม่มีประโยชน์แล้ว พระองค์ตัดสินโทษแล้ว
ทำไม
ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยเหรอพี่
อุ่นเรือน ต่อไปนี้จะต้องอยู่ลำพังกับลูกแล้วพี่จะไม่ได้ดูแลเจ้าอีกแล้ว เรือน
จ๋า
ได้ให้สัญญากับพี่หน่อยได้ไหม
พี่ขุนรุ่งบอกฉันมา
พี่ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันอีกแล้วต่อจากนี้ คงจะต้องตายไปในคุกเสีย ไม่รู้อีกกี่ปีกี่ชาติจะได้พบกันอีก ถ้าลูกอายุ20ลูกโตได้บวชได้ สัญญานะ จะให้ลูกบวชให้พี่
ฉันสัญญาจ้า
เรือน ถ้าเธอลำบากมาก ทั้งดูแลลูกด้วยตัวเองด้วย ถ้าเธอเหนื่อย เธอเลี้ยงลูกไม่ไหว ถ้าจะหาใครมาดูแล พี่ก็จะไม่ว่าเธอเลย
ไม่ ฉันจะรอพี่ฉันจะรอพี่
เวลา5 นาทีนะมันน้อย ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะคุณรุ่ง สหายเราสรศักดิ์
คุณรุ่งบอกเมีย ให้จ้องมอง เธอจงตรึกตรอง ผัวตัว เชื่อผัวไหม พวกไม่ได้มัว ไม่ได้ ทำชั่วเสียชื่อ
มองพี่ คุณรุ่งน้ำตาไหล มันเรื่องอะไร กันเล่า ผัวเป็นคนดีเมียไม่ต้องเดา
เรือน
ใช่
ลูกพ่อ
คนเก่าเราดึงดื้อ
ก่อนถูกจับขังพี่อยากจะขอ อุ่นเรือนสักข้อ แม่คุณ
ฉันจะฟังพี่
ลูกโตให้บวช แผ่ผลบุญ ให้กุศลเวียนหมุนสักมือ
ถ้าลูกเติบใหญ่ ได้ร่วมอยู่ จะบอกให้รู้ ไม่หลอกถึงปวดลำบากลูกโตจะบอก เมียจะกล้าหลอกผัวหรือ
สองเราจับมือ
พี่ก็รึก
กันไว้ให้มัน
เมียเหลือประมาณ
ไป
หลุดมือ
เลือน
ไม่
เอาล่างมันไป
พี่ก็ลุง
เลือน
พี่ก็ลุง พี่ก็ลุงจ๋ากลับมาหาเมียก่อนไม่ พี่ก็ลุง ทำไมเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ โดยที่ฉันอุ่นเรือนไม่คิดมาก่อน พี่คุณลุงจ๋า ฉันอุ่นเรือนผู้ที่จะรอพี่
อุ่นเรือน ถึงเธอจะร้องให้จนน้ำตาเป็นสายเลือด ด้วยคำประกาศสิทธิ์ของพระองค์ท่านสิริชัยราชาสั่งจำคุกตลอดชีวิต จะพ้นโทษคงเป็นไปไม่ได้แน่ ลูกยังเล็กนัก เธอยังเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวด้วย มาคิดหาทางแก้ไขจะเลี้ยงลูกยังไงให้รอดให้ศึกษาดีๆได้เราเรียนดีๆฉันก็จะไม่อ้อมค้อมนะ ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเธอคงจะรู้ได้ดีว่าฉันคิดยังไงก็เถอะ เอาอย่างนี้ เพียงแต่เธอนั่นไปอยู่ที่บ้านของฉัน รับรองฉันจะดูแลเธอและลูกของเธออย่างดีที่สุด ลิ้นไม่ให้ตายไรไม่ให้ตอมเชียว
ไปอยู่กับท่านในฐานะอะไร
ไม่ใช่ผู้อาศัยและคนใช้ เป็นเมียข้าสรศักดิ์
บัดซบที่สุด สารเลว ฉันหลงฟังเสียตั้งนาน คิดว่าท่านจะหวังดีกับครอบครัวของฉัน แต่เปล่าเลย มันก็ไม่ต่างอะไรกับฆ่าผัวจะเอาเมีย นี่ฉลอยว่าพี่ขุนลุง คงจะขวางทางของท่านจึงคิดกลั่นแกล้ง จนผัวของฉันมีอันเป็นไปติดคุกตลอดชีวิตแบบนี้ แต่ท่านอย่าหวังนะ ถึงแม้ว่าพี่ขุนลุงจะติดคุกไม่มีวันปลดปล่อยและฉันจะพลีกายพลีใจ ยอมเป็นเมียของท่านง่ายๆ ฟังเราให้ดี ไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนๆเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด ขาอ่อนของอีอุ่นเรือน คนอย่างท่านก็ไม่วันได้เห็น นู่นมาได้บ้านออกมาจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไป ไม่ร้องนะลูก
ไอ้ขุนรุ่งเพื่อนฉันนี่ดวงมันดีจริงๆ
ไม่ร้อง
ดูสิ เมียกับลูกน่ะอยู่กัน2 ต่อ 2ไหนงานหนักงานเบาก็ต้องทำคนเดียวมีคนมีฐานะมียศศักดิ์ตำแหน่งนะเอาไปชุบเลี้ยงเธอก็ยังไม่ไป ฉันลองใจเธอเล่น ไม่มีอะไรหรอกนะจะรู้ว่าเธอรักขุนรุ่งผัวเธอจริงไหม ฉันจะกลับแล้วนะใช่ฉันก็จะกลับและถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไร
ท่านลองใจ
ไปหาฉันที่บ้านนะฉันจะช่วยเหลือในฐานะพี่ชายช่วยเหลือน้องสาว
ขอบใจท่านมากแต่เขาหน้าเขาหลังอย่ามาลองใจฉันแบบนี้อีกนะฉันไม่ชอบ
จ้า ลูกผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ
ลูกฉันเป็นผู้ชายจ้ะ
ขออุ้มหน่อยได้ไหมอยากอุ้มหลานนะลูกนะมันโตกันหมดแล้ว
ถ้าหากว่าท่านต้องการจะอุ้ม ก็เบาไม้เบามือหน่อยนะจ๊ะ
โอ้ยหน้าตาหน้าเกลียดหน้าช้างเหมือนพ่อนิดแม่หน่อยเธอจะยอมไปเป็นเมียฉันไหม
ลูกฉันยังเล็กอยู่ สรศักดิ์
ไปไหม
ไม่
ไม่ไปมึงตาย
ไม่ช้าก่อนอย่าก่อนอย่าทำลูกฉัน ฉันยอมแล้ว
โอ้
ฉันยอมแล้ว
อย่าตกใจอย่าตกใจ
ฉันยอมแล้ว
ไม่เอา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 
ขอลูกฉัน
ได้จ้า
สรศักดิ์
จ้า
ก่อนที่ฉันจะตกต้องไปเป็นเมียของท่าน ฉันขอสัญญาเพียงแค่3 ข้อได้ไหมจ๊ะ
อะไรมั่ง
สัญญาข้อที่1รักฉันเท่าไหน ขอให้รักลูกฉันด้วย
รับปากจ้ะ
สัญญาข้อที่2อย่าได้บอกว่า ท่านไม่ใช่พ่อของเขา
ตกลงจ้า
และสัญญาข้อที่3เมื่อยามที่ลูกฉันอายุครบบวช ขอให้ท่านจงเป็นพ่อ บวชให้กับลูกอุ่นเรือนด้วยนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าจะทำตามทั้ง3 ข้อจ้า
สัญญานะ
จ้า
และด้วยความรักลูก ตัดสินใจตกปากรับคำยอมเป็นเมียของสรศักดิ์เพื่อช่วยเหลือชีวิตของลูกเอาเข้าไว้สัญญา3ข้อที่ขอสรศักดิ์เอาไว้สรศักดิ์จะให้ได้หรือไม่ชมการแสดงกันต่อนะฮะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีจากปีเป็น20 ปีผ่านไป ฉากนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับพระเอกหน้ามนต์นฤพลพรทวีน้องขวดมีความสัมพันธ์อย่างไรในท้องเรื่องมารศาสนาชมการแสดงกันต่อนะฮะ วันพรุ่งนี้เราอยู่กันที่วัดปากคลองนะฮะบางคูท่าวุ้งลพบุรีนะฮะ
สายเลือดลุ่นหลัง พ่อ ไม่ค่อยแล ผมลูกของแม่อุ่นเรือน จะมีบ้างไหมใครที่จะเหมือนชีวิตลางเลือนลดเลี้ยว ตั้งแต่เริ่มต้นพ่อทุบตีผมเคยคิดหนี บ่อยนัก แต่สงสารแม่เป็นห่วงแกมากแบกทุกข์เอาไว้หนักแน่นเหนียว ไม่เคยมีสุข เพราะพ่อสรศักดิ์ ตบตีไม่พัก แต่ผม พ่อคอยแบ่งช่อง น้องๆชื่นชม ส่วนพรพ่อคม ตาเขียว แผ่นหลังแผ่นนี้ มีที่เหลือน้อย เพราะมีแต่รอย ไม้เรียว ขอบคุณพี่สาวอะขอบคุณนะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่นะฮะ ทุกวันในชีวิตฉันเองสมพร พูดขึ้นมามันก็อดน้อยใจในโชคชะตาไม่ได้ เป็นลูกคนโตของบ้านทำงานอยู่ทุกวี่ทุกวันโดนด่าโดนตีอยู่ทุกวี่ทุกวันเช่นเดียวกันผิดกับน้องชายและน้องสาวฉันสมภพและสมพิษวันๆไม่เคยต้องทำงานอะไรเลยพ่อกลับสรรเสริญเยินยอกันเข้าไปแต่วันนี้จะปรึกษาพี่ซะหน่อยปวดท้องคงจะทำงานต่อไปไม่ไหวแล้วอ้าว พี่ช่วยพี่แชร์ไปไหนกันหมดเนี่ย
อุ้ยส้มโอสุดยอดเลยอะ
เฮ้ยมึงกินไม่เป็นหรอก
ไม่กูกินเป็น พ่อ พี่ขวดได้ส้มโอ
อะไร
พี่ขวดได้ส้มโอแล้ว
มึงเป็นทนายวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กินมั่งดิ
โอ้อย่าไปแย่งเขากินเลยลูก
เออ
ของใครก็ของมัน
นั่นแหละ
เขาต้มเรายังอยู่
แล้วจะให้แบ่งให้ได้ยังไงล่ะพี่เขาให้มาพอดีเท่าทุน
เท่าทุน
สองลูก เฮ้ยมึงพูดสักนึกออกเลยขวด
พี่วันนี้ฉันไม่ได้ขี้เกียจหรือว่าฉันไม่ได้อะไรหรอกนะ
มึงกินไม่ได้หรอกนะสองลูกนะ
ทำไมอ่ะ
เหี่ยวเชียว
ได้ วันนี้ฉันปวดท้องที่ทำงานไม่ไหวอะพี่
นี่ห้องน้ำเป็นตับเลยปวดท้องอะ
จะบ้าหรือไงฉันไม่ได้ปวดท้องเข้าห้องน้ำ
อ้าวปวดท้องอะไรอะ
ฉันหิวข้าวอะพี่
ข้าวเช้ากินมั้งยังเนี่ย
ยังอะสิ
อะไรป่านนี้มึงยังไม่ได้กินข้าวเช้าอีกเหรอ
ยังไม่ได้กินเลย
โอ้โหเฮ้ยมึงอย่าไปพูดเชียวนะ
ฮะ
ว่ามันไม่ใช่ลูกพ่อละ
อ๋อโอเค
ใครครับ
ให้ลุงแปร
อ๋อลุงแปรลุงแปร
ทีหลังถ้าพี่เดินไปแล้วหนูต้องให้พี่นะลูก
โอ้แฟนคลับแกดีเนาะ
เป็นมุกนะเป็นมุกของนรพลนะฮะ
ไม่ได้มุกครับไม่ได้มา ครับผมติดพ่อเขาแล้วครับ พรเทพนี่ออกมานี่ใครเดินเยี่ยวไม่ได้จริงๆ
อะไรเป็นไงไม่สบาย
อันนี้ใครครับไอหวีไป
ทำ
ได้แล้วเว้ย
อันนี้ก็เป็นมุกของพ่อถาวรนะฮะ
ไม่ได้มุกอันนี้ของจริงจ้ะ ขอบคุณมากจ้ะครับ
ฉันทำไม่ไหวแล้วจริงๆฉันปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องทำงานไม่ไหว
ไม่ไหว
เอาไงเว้ยสมพรถ้าเองทำไม่ไหววันนี้เราต้องไปที่สวนแล้วถากหญ้าถาก ฟางให้เรียบร้อยเพราะวันนี้มันรกแล้วพ่อสั่งไว้ถ้าทำไม่เสร็จโดนตีแน่นอนถ้ามึงทำไม่ไหวเดี๋ยวไอ้ช่วยไอ้แชร์ทำแทนเองลูก
จริงนะพี่
ไปเองไปนั่งเป็นประธานอย่างเท่านั้นเนี่ยพอใจ
งั้นแล้วก็พี่ช่วยทำหน่อยนะ
กูช่วยทำเองเองทำไม่ไหวนะเขาจะไม่บังคับน้องหรอกเชื่อพี่รักน้อง
โอเค โอเค
น้องรักพี่นะ
รักจ้ะ
สมโอต้องแบ่งนะ
ตั้งใจใครจะไป
ไป
อ้างเอ่ยมิได้ช้า เอ่ ยไปทำงานเหมือนดังว่า เออ เออ เอยไม่ใช่
ไปเถอะลูกไป
เออ
เดี๋ยวทำไม่เสร็จพ่อตีอีก
ไปด้วยกัน เอาไป
ไป รีบไปทำงานให้เสร็จมึงจะได้ขึ้นไปกินข้าวบนเรือนใหญ่
โอเค
เออ
เจ้าช่วยเจ้าแชร์นั้นเลี้ยงสมพรมาตั้งแต่เล็กรู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก็มีปากเหมือนปากท่วมน้ำพูดอะไรมากไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ของสรศักดิ์ชมการแสดงกันต่อนะฮะฉากนี้พบกับน้องแบงค์ครับนพพลพรทวีมีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่อง มารศาสนาชมการแสดงกันต่อนะฮะ
ครอบครัวมีสุขลูกสรศักดิ์อีกทั้งแม่รัก อุ่นเลือน เงินทองสะพัง ไม่ขาดเพื่อนแถมมีเงินเดือนกินด้วย น้องสาวอีกคนชื่อสมพิษ พบไม่เคยคิดอยากจะคบ ชอบด่าว่าข้าสมภพแต่งตัวเดินโฉบฉาบฉวย พบชอบดื่มเบียงเดินเข้าบาร์สาวๆเลี้ยงหน้าไม่น้อยชอบแจกเงินสาวให้ใช้สอย สาวๆที่คอยต้องสวย สาวๆมากมายที่พบใช้เงินล่อก็ถือว่าพ่อผมรวย ทุกวันนี้ชีวิตฉันเองสมภพ พรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเงินทองอะไรก็แล้วแต่พ่อตามใจฉันทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่มันแคลงใจฉันสมภพมากที่สุด นั่นก็คือพี่ชายฉันไอ้สมพรไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เกิดมา รู้ว่ามันเป็นพี่ชายเนี่ยก็ไม่ชอบหน้ามันเลยเห็นหน้ามันทีไรต้องโมโหทุกที วันนี้ฉันไม่อยากจะไปสนใจมันมากมายออกไปเที่ยวดีกว่า วันนี้ตั้งใจไปขอตังค์พ่อเสร็จก็ออกไปเที่ยวเลยจะดีกว่า ไม่รอเลียออกไปเที่ยวเล่นนะ ให้เย็นใจ เงินพ่อเรามีมากมาย ไปดีกว่า
สมภพเป็นสมาชิกคนหนึ่งในบ้านของสรศักดิ์ แต่สมภพมีอะไรปิดบังท่านผู้ชมอยู่ ติดตามชมการแสดงกันต่อนะฮะบ้านหลังนี้มีอะไรที่สลับซับซ้อน ย้อนมายังสวนหลังบ้านของสรศักดิ์
มาทำงานแทนให้พรมัน น่าสงสารตื่นตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวกินปลากับเขาเลยเราเป็นพี่ก็ต้องช่วยเหลือน้องและกูจะทำงานคนเดียวเลยหรือไงเนี่ย ไม่มีใครมาช่วยกูทำเลยหรือ
แหมมึงเก่งอ่ะมึงก็ทำไปสิ
ทำคน พ่อไปไหนมาเล่ามาช่วยกันทำหน่อย
ไม่ได้ไปไหนหรอก
เดี๋ยวมาตัด แกถางหญ้าเลยผมตัดฟืน
อะไรนะ
แกถางหญ้าเดี๋ยวผมตัดฟืนเอง
เดี๋ยวกูหามีดเล่มหนึ่ง
แบ่งหน้าที่กันเลย
สงสารนะพรมันไม่สบาย
ทำ แทนให้พรมัน
เดี๋ยวหามีดแป๊บหนึ่ง
พ่อก็ใจร้ายมาให้มันขึ้นไปกินข้าว โป๊ก โป๊ก
โป๊กอะไร
พ่อตัดไม้ไงพ่อ
หกยังไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ใช่หวยตัดไม้
พร
เอ้า
เอางี้นะ
เอาไงพี่
เองทำงานไม่ไหวข้ารู้ตอนนี้ข้าทำงานแทนเองเนี่ยจะให้หายเหนื่อยเนี่ย